สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ แกสบี้ ดอท คอม บ้านเล็กในซอยแคบสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะค้นหาพวกเราได้โดยการ search คำว่า แกสบี้ สุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งค่ะ ฝนถึงตกอยู่ทางนู้นหนาวถึงคนทางนี้อ๋อโอเคโอเคนอกเรื่อง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องวิตามินซีสำหรับเจ้าหนูแกสบี้ของพวกเรากันค่ะ วันนี้นะคะจะมีวิตามินซีนะคะ ทั้งหมด สี่ แบบนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆเพื่อที่จะดูแลสุขภาพของเด็กๆของเราให้แข็งแรงภูมิคุ้มกันดีขนสวยและร่าเริงสดใส เพราะว่าถ้าเด็กๆมีสุขภาพที่ดี ภูมิคุ้มกันที่ดีได้รับวิตามินที่ดี เด็กๆจะมีสุขภาพที่แข็งแรง อารมณ์ดี มีความสุข และที่สำคัญ เขาจะได้มีแรงป๊อปคอร์นไงล่ะ วิตามินซีที่หาง่ายค่ะซื้อง่ายมากนะคะโอ้ยหยิบก่อน ก็คือตัวนี้นะคะเป็นวิตามินซีแบบเม็ด เด็กๆสามารถที่จะทานได้แต่ช่วงแรกๆอาจจะมีการป้อนยากหน่อยแต่เมื่อเด็กๆอ่ะเขาได้ลองกินได้ลองชิมแล้วก็ชินกับกลิ่นกับรสชาติแล้วบอกเลยว่าจะชอบมาก วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการป้อนวิตามินซีตัวนี้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีหลายรสชาติมีทั้งส้ม องุ่นคือมีหลายรสชาติอะลองไปหาดูแล้วก็ขนาดกระปุกเนี่ยก็ประมาณ กี่เม็ดนะเนี่ย หนึ่งพัน เม็ดนะคะ ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งความต้องการของแกสบี้อ่ะก็จะต้องการอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ถึง สามสิบ มิลลิกรัมนะคะ ต่อวัน ฉะนั้นเวลาที่เราป้อนตัวนี้นะคะ ก็ป้อนประมาณ สอง เม็ดนะคะ ต่อตัว แกสบี้เป็นสัตว์ที่ไม่สามารถที่จะสังเคราะห์วิตามินซีได้เองนะคะ กรณีที่เขาขาดวิตามินซีเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเขาว่าป่วยง่าย ไม่แข็งแรงขนร่วงง่ายนะคะ แล้วก็จะมีขนหยาบกว่าปกตินะคะ มีน้ำมูก น้ำตาไหลมากกว่ามากกว่าปกตินะคะ แล้วก็ยังมีอาการอื่นๆ เช่น ซึม กรณีนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อ่อนแรงขาหลังหมดแรง อย่างเช่น เวลาที่แบบอยู่ดีๆแบบเด็กๆผอม ผอมลงไปเลย แล้วก็ดูเหมือนขาหลังไม่มีแรง ก็คือกรณีที่เขาอะขาดวิตามินนะคะ ฉะนั้นมิมิในกรณีที่เขาแบบว่าป่วยแล้วขาดวิตามินแล้วนะคะ ก็จะแนะนำให้ทานตัวนี้นะคะ เป็นวิตามินซีเข้มข้น ซึ่งเป็นวิตามินซีที่ breeder นิยมใช้มากที่สุด และกินแล้วได้ผลดีที่สุดนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะค้นหาได้ตัวนี้เขาส่งออกไปทั่วโลกและเป็นที่ยอมรับทั่วโลกนะคะ สามารถที่จะป้อนน้องในช่วงที่น้องป่วยเนี่ย หนึ่งถึงสอง หลอดได้เลยนะคะ ในกรณีที่ไม่สะดวกในการที่จะป้อนน้องสามารถที่จะผสมน้ำได้ แต่กรณีที่ผสมน้ำคือจะต้องเปลี่ยนน้ำให้น้องทุกวันอย่าให้เหลือค้างแนะนำมิมีว่าให้ป้อนด้วย syringe ดีกว่า มันรวดเร็วกว่านะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่สามารถที่จะให้น้องได้กรณีที่แบบไม่ว่างป้อนให้น้องจริงๆก็คือสามารถที่จะเอาผสมกับอาหารเม็ดแล้วก็ให้น้องทานได้เช่นกันนะคะ ตัวนี้ฝากไว้เลยนะคะ ว่าจะต้องมีติดบ้านทุกบ้านกรณีที่แบบน้องป่วยเป็นหวัดหรือว่าเริ่มที่จะป่วยหรือเริ่มที่จะไม่มีแรงขนกระด้างเนี่ยสามารถที่จะป้อนได้เลยตัวนี้นะคะ มีความเข้มข้นสูงมากนะ และเป็นวิตามินซีที่ มีเกลือแร่อยู่ด้านในด้วยไม่ใช่แค่วิตามินซีอย่างเดียว คือมีเกลือแร่ที่จะช่วยให้น้องเนี่ยสดชื่นนะคะ อยากที่จะฝากไว้เพราะว่าตัวนี้คือนำเข้านะคะ ขนาดต่อขวดนะคะหนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้ แล้วเขาก็จะมีบอกนะคะว่าส่วนผสมอะไรอย่างชัดเจนนะคะ และสินค้าตัวนี้คือถ้าไม่ได้มาตรฐานไม่สามารถที่จะส่งออกได้ทั่วโลก แล้วก็เป็นที่ยอมรับของ breeder นะคะ และที่สำคัญเลยตามคลินิกนะคะ Exotic นะคะ คุณหมอก็จะมีตัวนี้นะคะจำหน่ายให้ด้วยนะคะ ฝากไว้แต่ในกรณีที่เด็กๆนะคะ ป่วยซึมมากแล้วก็ไม่ยอมทานอาหารมิมีสามารถที่จะให้ควบคู่กับตัวนี้นะคะ สำหรับเควีแคร์ตัวนี้นะคะ เหมาะมากสำหรับแกสบี้ป่วยนะคะ มีมีท่านใดนะคะ ที่มีเด็กที่กำลังป่วย ไม่ยอมกินอาหาร กินอาหารน้อยลง และมีภาวะท้องอืดแก๊สในกระเพาะเยอะ และมีอึที่ไม่สวย ลักษณะของก้อนอึที่ไม่สวยนะคะ ก็จะมีลักษณะดังนี้ ถูกต้องค่ะ แบบนี้เรียกว่าอึไม่ปกตินะคะ ยิ่งประเภทที่แบบเม็ดเล็กๆ จิ๋วๆ กลมๆนะคะ ยิ่งไม่ปกติตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของหนึ่งเลยก็คือเขาอาจจะมีหญ้า มีวิตามินซีนะคะ แล้วก็จะมีพวกวิตามินเกลือแร่ต่างๆนะคะ มีเยอะมากอ่านก็ไม่เห็นแว่นตาก็หายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือก็คือช่วยในเรื่องปรับสมดุลในลำไส้ของสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะคะมิมิสามารถที่จะใช้เควีแคร์ได้เลย เพราะว่าตัวนี้มันมีวิตามินซีที่เขาต้องการด้วยนะคะ และถ้าสมมุติว่าใครนะคะมี Rabbit Care อยู่ที่บ้านนะคะ มันจะเป็นอีกกระปุกหนึ่งนะคะ จะเป็นกระปุกสีฟ้าที่เป็นของน้องกระต่ายก็สามารถที่จะทานได้เช่นกัน แต่ว่าที่แนะนำตัวนี้เพราะว่ามันจะมีวิตามินซีด้วยนะคะ สามารถที่จะทานควบคู่กันได้เลยนะคะสองตัวนี้ และตัวนี้สามารถที่จะทานได้ตลอดทั้งวันนะคะ ค่อยๆป้อนน้องไปทีละนิดทีละนิดนะคะสำหรับแกสบี้ที่ทานน้อยหรือว่าไม่ทานอาหารเลย ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ แนะนำมากๆ ในกรณีที่เขานะคะ สุขภาพแข็งแรงปกติ มิมิอาจจะเสริมเขาได้ด้วยผักผลไม้ต่างๆ ที่มีส่วนผสมของวิตามินซีนะคะ ก็อย่างเช่นแครอทแอปเปิลนะคะ ฝรั่งได้นะคะ จะใช้เป็นน้ำสับปะรดก็ได้ หมายความว่าเราซื้อสับปะรดเป็นชิ้นมาใช่ไหมแล้วก็เอามาคั้นน้ำป้อนน้องสักหนึ่งหลอดนะคะ หรือในน้ำส้มก็ได้เช่นกันก็เอามาคั้นน้ำแล้วก็ป้อน ไม่ควรที่จะให้เป็นชิ้นและไม่ควรที่จะให้มาก เพราะว่าการให้เยอะมันจะทำให้น้องท้องเสียได้ กรณีแกสบี้ท้องเสียนะคะ มันจะทำให้เขาอะเสื่องซึมนะคะ และบางตัวท้องเสียมากๆก็อาจจะถึงกับชีวิตได้ก็คือตายนั่นเองนะคะ กรณีที่ให้เยอะผิดพลาดไปแล้วแล้วเกิดภาวะท้องเสียนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยตัวนี้นะคะ เควีแคร์นะคะ เพื่อที่จะไปปรับสมดุลนะคะลำไส้ แต่กรณีที่ให้กินไปแล้ววันสองวันแล้วดูแล้วน้องยังถ่ายเหลวยังถ่ายแบบไม่ดีนะคะ แนะนำให้ไปหาคุณหมอเพราะคุณหมอจะให้ยาฆ่าเชื้อมากับมิมิและมันจะทำให้น้องหายเร็วกว่า อย่ากลัวการไปหาหมอ อย่ากลัวที่จะปรึกษาคุณหมอนะคะ เพราะว่าคนที่ให้คำตอบเราดีที่สุดก็คือคุณหมอนั่นเองนะคะ ได้เวลาแล้วจ้า เราก็จะไปป้อนวิตามินซีเด็กๆกันค่ะ เราจะไปป้อนกันทุกสูตรเลย เราจะไปดูว่าหน้าตาเด็กๆเนี่ยเวลากินวิตามินซีแล้วมีความสุขขนาดไหน และจะแนะนำนะคะ สอนวิธีการป้อนวิตามินซีแบบเม็ดให้กับมีมีด้วย ง่ายมาก ไปดูกัน วิธีการป้อนวิตามินซีสำหรับเด็กๆที่ยังไม่เคยทานนะคะ เราก็จะยัดใส่ปาก ตอนแรกเขาจะชิมแล้วปกติเนี่ยคือเขาจะบ้วนออก เอ๊ะป้าทำไมตัวนี้มันกินอร่อยขนาดนี้แล้วเนี่ยฮะ เอ๊ะมันผิดเป้าหมายแล้วเนี่ย ผิดวัตถุประสงค์แล้วเนี่ย กินอร่อยเชียวอ้าวเอาอีกด้วย อือหือ จบกัน ปกติก็คือถ้าเด็กๆนะคะเขาไม่กินเนี่ยเราก็จะจับแล้วเราก็จะจับยัดป้อนใส่ในปากเขาเลยนะคะ กรณีเขาบ้วนออกเนี่ยเราก็จะยัดเข้าไปใหม่เพื่อที่ว่าเขาจะได้แบบชิมรสชาตินะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือเราจะตำวิตามินซีแล้วก็ใส่ไปในผัก
เข้ามาดูเด็กๆได้ที่ร้านค้าของเรา แกสบี้ ดอท คอม แกสบี้ ดอท คอม ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน บาทจ้า